แม้ว่าครั้งหนึ่งกัมพูชาจะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งการผลิตไวน์ของโลก แต่สำหรับกัมพูชาแล้วกลับไม่เคยได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการผลิตไวน์เลย ไม่น่าเชื่อว่าไวน์พื้นเมืองเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากความพยายามของชาวพระตะบองเอง และได้กลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองพระตะบอง หากคุณไม่ต้องการซื้อไวน์ติดมือกลับบ้าน ก็จ่ายเพียงแค่1เหรียญเศษ ก็สามารถชิมไวน์และบรันดีพระตะบองได้ไม่อั้น แต่สิ่งที่ชาวพระตะบองถนัดมากกว่าการทำไวน์คงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับปลา ดังเช่นแหนมปลาซึ่งเป็นของขึ้นชื่อเมืองพระตะบอง เพราะอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบอย่างทะเลสาบเขมรหรือโตเลสาบ หมู่บ้านแห่งนี้จึงยึดอาชีพการผลิตแหนมปลาเป็นหลัก โดยเลือกใช้ปลาชะโดที่มีคุณลักษณะเนื้อเหนียวนุ่มนำมาแล่ให้ได้ขนาดตามต้องการ จากนั้นนำไปบดให้ละเอียด นำไปปั่นคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงจนได้เนื้อที่ละเอียดและเหนียวนุ่ม ขั้นตอนสุดท้ายคือการบรรจุหีบห่อเพื่อส่งให้กับพ่อค้านำไปจำหน่ายต่อไป นี่คือความร่ำรวยจากธรรมชาติ เสมือนเป็นของขวัญที่ชาวพระตะบอง ริมฝั่งแม่น้ำสังแก แม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลสาบเขมรได้รับเป็นประจำทุกปี ในฤดูการจับปลา 4 เดือน ระหว่างเดือนธันวาคมถึงมกราคม คะเนว่ารอบอาณาบริเวณทะเลสาบเขมรเพียงแห่งเดียว มีปริมาณปลาที่จับได้มากถึง 70,000 ถึง 80,000 ตัน ที่ซาปลาฮอกหรือตลาดปลาร้า คือแหล่งผลิตและขายส่งปลาร้าเขมรที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพระตะบอง การทำปลาฮอกจะทำการหมักปลาในบ่อซีเมนต์ บางรายยังใช้วิธีการดั้งเดิมด้วยการหมักปลาในถังไม้ขนาดใหญ่ ไม่ว่าปลาฮอกของเขมรหรือปลาร้าของไทยหรือปลาร้าของชาติไหนๆก็ล้วนใช้กรรมวิธีในการเก็บรักษาปลาให้ได้กินได้ตลอดทั้งปีซึ่งเกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยตรงกับความมั่นคงทางด้านอาหารสอดคล้องไปกับวิถีการดำเนินชีวิตของชาวอุษาคเนย์มาอย่างยาวนาน